ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ผ้านุ่มที่กลิ่นหอมจริงๆถึงจะใช้อะค่ะ
ก็แสดงว่า
Trust me ทุกคน
น้ำยาปรับผ้านุ่มมันเป็นสูตรเข้มข้นหอมนานสามสัปดาห์นะ
จริงๆหอมมาก
And and my my body หอมป่ะ
คะ
เสียงอะไรอ่ะ
No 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 หอม
เสียงระฆังวัดปะเนี่ย
แล้วตอนที เนี้ย
You need here.
อ้าวโห
โอ้
You need here.
โอเคโอเคโอเค
เขาอยากหอมกัน
Now I'm
Yeah, okay. You
ใช่ไหม
อืม
go.
แล้วตอนที่ไปซักผ้าเนี่ยโอเคเข้าใจแหละว่าไอ้ที่มันมีคำคำที่พูดกันบ่อยๆว่าแน็กไปซักผ้าเนี่ยเคยซักผ้าให้กามินไหมเวลาซักผ้า
เคยผมซักผ้าให้ตัวผมเองอะ
อืมเนาะซักผ้าด้วยเนาะซักผ้าอะไรหอมไหม
เออ เดี๋ยวนี้ ฮะ
หอมไหม
หอม
หอม
อืม
หอมมาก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 
อืม
สวยป่ะ
สวยนะเนี่ยเนี่ยแอล
ดีใจป่ะเนี่ยน้อง
เค เนี่ยเขาทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้สวยงามเหมาะสมกันเลยนะ
ไม่ไม่นี่สวยเปล่า
อืมสวย
เออนี่ผมถามก่อนวันนี้คุณรีบไปไหนต่อ
ไม่ไปไหนผมจะอยู่เคียงข้างจนกว่าตำรวจจะบอกว่ากลับเถอะกล้อง
อืม กล้องห้วยไร่ห้องงานเยอะนะครับนานๆเขาจะปริชีวิตมาหาผมได้เป็นอะไรที่ซาบซึ้งมาก
อ่า ผมก็ดีใจที่ได้มาเจออ่าใครขี้ใส่นี่วะ
เออ
ไม่ครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคราบสกปรกแค่ไหนนะครับเอา แอล เค ของเราก็เอาอยู่คือตอนที่แบบว่าพี่ซักผ้าเนี่ยสองคนเนี่ยเคยแบบว่านั่งคุยกันแบบว่าที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนี่ยเพราะว่านั่งคุยกันแบบว่าไม่ได้ออนไลน์ใช่ไหม
พูดอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะกล้อง
เขาคุยกันแบบไม่ได้ออนไลน์โดยที่แบบว่าเราติดตามทางบ้านก็ไม่ได้เห็นอย่างเงี้ยบ่อยไหม
ไอ้กล้องมันพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาคุยกันแบบว่าตอนที่เราไม่เห็นแบบว่าตอนที่แบบว่าอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับทีมงานเขาคุยกันสองต่อสองแบบว่ามีไหมอะไรเงี้ย
บ่อยค่ะบ่อยค่ะ
โดยที่ผงซักฟอกของเราก็จะมีหลายกลิ่น
อืม
ใช่
นะเนี่ย
เออเข้าเรื่องนี้ได้ไง
กดตะกร้าเลยครับ เนี่ย
กดตะกร้าตะกร้าที่หนึ่งนะคะผงซักฟอกสี่ถุงนะคะปกติสี่ร้อยห้าสิบตอนนี้สามเจ็ดเก้าแล้วได้ส่วนลดจาก
ครับผม
TikTok และส่วนลดค่าส่งด้วยนะคะเพื่อนๆลองเลยค่ะ
นี่เพราะว่าตอนที่ซักผ้าเคย
เอานี่ไปด้วยอันนี้โชว์ไปด้วย
พี่ก้องพูดเก่งมากเลยค่ะเมื่อกี้พี่ก้องขายเก่งมาก
พี่ก้องขายเก่งมากเลยค่ะ
เมื่อกี้พี่ก้องขายเก่งมาก
เดี๋ยว อุ้ยตาย
ตบมือ
เก่ง
วายาวายา
เก่งมากไหม
เก่งมาก
กามินตัวจริงหนูสวยมากลูก สวยมากคือคำ
실 물이 엄청 이쁘다고.
ทุกคนบอกแบบนั้น
หนูมีเสน่ห์มากลูก
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
หนูพูดภาษาอีสานนะ เอ่อเฮ้ยบอกเพื่อนภาษาอังกฤษ
บอกเลย repeat after me
Repeat after me
เออ
Yeah.
ไอเจไอแน็ก
ไอแน็ก
อย่าว่าสั้นว่าซี่ถอ
อย่าว่าฉันชิดอ๋อ
เอาจังสี่ซาอาย
เออเออจังซีสาวไว้
เฮาสองคน
เฮาสองคน
เอ่อซักผ้ากันดีกว่า
สักพันดีกว่า
อืม
เบิ้ล
ไอแน็ก
ไอแน็ก
ผู้รอผู้ใคร
รอผู้ค่าย잠깐만 stop.
โอ้ย สิริอีสาน ไอ้แน็กไอ้แน็ก
ไอ้แน่
ผู้รอผู้ใคร
รอผู้ชาย
ไปซักซักซักไปซักผ้าซะไอ้
ไปซักผ้าซ้าย
ซักผ้าแล้วแล้ว
ซักผ้าแล้วแล้ว
กะ
빨리 빨리
ไปตากผ้าซะไอ้
ไอ้เบสเพลงมึงก็ดังเกิน
โดยที่เครื่องซักผ้าของเราก็จะซักมือหรือซักเครื่องก็ได้ครับโดยที่สองคนนั้นเขาก็จะอยู่ในส่วนของการทำงานของเขาครับผม
아, น้ำยาซักผ้า เอเค
เป็นไงยากไหมขายของ
เกรกนาพาสุดเข้มข้น 아, 이거 진짜 섬유유 연제가 엄청 진한 게 느껴져요.
ขายบ่อยป่ะปกติ ขายบ่อยป่ะ
อันนี้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มคือเขาสัมผัสได้เลยนะคะ ว่ากลิ่นเข้มข้นมาก
근데 믿어도 진짜 믿고 사셔도 되는 게 누구나 좋아할 만한 향이고 호불호가 없을 향이에요.
เป็นกลิ่นที่ใครๆก็ชอบนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่เขากล้ารับประกันเลยว่าใครๆก็ชอบค่ะ
เสียงมันไม่เข้าแล้ว
그리고 세제에서조차 향이 좋아서 세 제만 써도 향이 좋을 것 같고 같이 쓰면 진짜 꿉꿉한 냄새 없이 충분 히 좋은 향이 나요.
เสียงไม่เข้า อ่ะแล้วเสียงเราเข้าอ่ะ กล้องมันใส่แฟบไปเยอะแล้ว
ตัวผงซักฟอกน้ำยาซักฟอกน้ำยาน้ำยาซักผ้าก็หอมนะคะ ยิ่งใช้คู่กันกลิ่นก็จะยิ่งหอมไม่มีกลิ่นอับชื้นค่ะ
ข้างเคียงกับผิวพรรณไง คือทำความสะอาด
แน่ใจ
ใช่ค่ะเพื่อนๆกดตะกร้าแล้ว
ได้แต่มันไม่ทำให้หน้าผิวหน้า
Good.
อย่าลืมกดจ่ายตังค์กันนะ
เสีย
I want to hear.
เอ้ย
I want, I want to.
ตัว น้ำยา
เออ
ซักน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะเป็นสูตรเข้มข้นหอมถึง
네, ไปซักผ้า
เบส
สามสัปดาห์เลยนะคะเขาการันตีค่ะ
กล้องอยากแข่งสนุก
ขอบคุณโอ้โหตอนนี้ผู้ชมทางบ้านสามแสนคนครับโอ้โห ผมก็เลยอยากจะถามว่าตอนที่คุณซักผ้าเนี่ยไอ้มันมีไหมที่คุยกันเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะที่ตอนซักผ้า ที่คุยกันเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องแบบว่าไม่เกี่ยวกับงานเลยเลย อะ you say speak เรื่องอื่น
เรื่องอื่น
อ่าไหม
ไหม
ครับ
ค่ะ
อ้าวแปลได้ละ
ค่ะ
เพลงดังเพลงดัง
What you say?
I love you
You say other
ก็ฟังภาษาอีสานไม่ออก
향이 아 험막
หอมไหม
ใช่ปะ
험막
กูตั้งใจเรียนวะ
어 이 건 세 제인 데 세 제에서 향이 진짜 좋아요.
คนดูกี่ร้อยคนนี่ตอนนี้
เพื่อนๆอย่าลืมกดดูในตะกร้ากันนะคะ
กลิ่นผงซักฟอกหอมมากนะคะ
Yes, ทุกคน 하 나씩 구매해 주세요.
อืม
ช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ คนละถุงก็ยังดีค่ะ
ซื้อเยอะๆนะคะ
อ๋อ
ไม่ไม่นี่มันดูอะไรอยู่รู้ป่ะ
เพื่อนๆกดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมกดจ่ายตังค์ด้วยนะ
คือผมกำลังดูอยู่ผมถามเอา
กดที่ตะกร้าซื้อเยอะๆนะคะ
พี่ก้องอันนี้ไอ้นี่นี่ผมถามจริงว่านี่คือคือไลฟ์ครั้งที่เท่าไหร่
อะ ถ้าเกี่ยวกับการทำอะไรแบบนี้คือครั้งแรกเพราะส่วนมากก็ไร้สาระ
เออไม่คือขายของจริงจังครั้งแรกแต่ครั้งนั้นไม่กี่ครั้งอ่ะ
เออ ไม่กี่ครั้งไม่กี่ครั้ง
เป็นไงเหนื่อยป่ะ
ยาก อันหนึ่งคือเขินน้องๆเขินน้องแน็กอ่ะ
เออ เออ
เหมือนเป็นลนๆส่วนกามินก็เหมือนเป็นคุมเกมอ่ะเป็นโค้ชเป็นโค้ชอันเนี้ยเป็นผู้เล่น
อ่า อ่า เมื่อวานผมผมอ่ะผมไลฟ์มีคนบอกให้ผมอยู่เฉยๆไม่ต้องพูดเยอะให้เขาพูดเยอะๆไง
ทำไม อ๋อ
เออให้ผมอยู่นิ่งๆบ้าง
กามิน กามิน you say say pretty you
เซฟิตี้อะไรวะ
say pretty เสียอะไรวะ
เออเซน่ารักน่ารักพูดน่ารักน่ารัก shake hand
you say อ่าขายให้ได้ละขายแล้วลูกสุมาสีนางอยู่นี่แล้วอยากเห็นแล้วลูก
เออ
เออหาอีกจังค่อยว่ากัน
아, 오케이.오 케이.
แป๊บนึง
เอ้า
이
แป๊บนึง
กามินฟังรู้เรื่องด้วย
거 이거 말고
ล่ามกูแปลได้ไงวะแปลว่าล่ามล่ามฟังอีสานออก
ทุกคน 엘케이 엘케이 สูตรเข้มข้นขจัดคราบพังลึกซักเร็วผ้าหอมสดชื่นใช้ได้ทั้งสองมือและซักคล่อง
ดีใจด้วยนะ โอ้โหได้
กลิ่น sweet floral หอมหวานสะสดชื่น 아 이거 아 here อันนี้อันนี้กลิ่น sweet floral
ลามไปอีสานแล้วด้วย
หอมหวานสะสดชื่นมีกลิ่นหอมของดอกไม้หอมนานสามสัปดาห์โอ้สามสามสัปดาห์ 와, deep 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 로 <laughs> 왜 친구인지 알겠어요.
รู้เลยค่ะว่าทำไมถึงเป็นเพื่อนกันได้
เฮ้ย you know
Yes I
four forty นะ
아니 근데 여기에 있으 면
forty อะไร forty อะโอ้ไม่ได้
진 짜 뭔 가 계속 계속 웃을 일
ไม่ได้
จะพากูบินอีกแล้วกล้อง
만 생기 는 것 같아요. 행, happy 바이러스.
Hey you know
Yeah.
เพื่อนๆอย่าลืมกดตะกร้าที่หนึ่งกัน นะคะผงซักฟอกสี่ถุงปกติ
forty old
สี่ร้อยห้าสิบ
forty
บาท เหลือสามร้อยเจ็ดสิบ
not friend
나이가 사십이라고.
เก้า บาท ตะกร้าที่สองน้ำยาซักผ้าคุ้มมากเพื่อน
same father
No father father
เออ
ๆแปดถุงปกติ
โอ้
ห้าร้อยห้าสิบบาทเหลือสามร้อยเก้า
ฟาหนามึงอยู่แล้ว
찰리 랑 동갑인 줄 알고 저보 다 한 살 어리구 나 싶었 는데.
สิบเก้าบาทแถมได้คูปองส่วนลด TikTok ด้วยนะคะ
นึกว่าแบบพี่ก้องอายุเท่าพี่แน็ก
เพื่อนๆอย่าลืมไปกดคูปองส่วนลดนะ
No same father father
No father
Your wife, 어, 어, 콩
ดูหน้าพี่ก้อง
เฟรม
와이프도 되게 어려서 어.
เพราะว่าแฟนพี่ก้องก็หน้าเด็กมากๆอะค่ะ
ไอ้ย่า
โอ้
เพราะมันเกิดจาก
โอ้โห
ย
ที่ตอน
กามิน
My mistake.
เป็นพ่อเป็นสาว
แฟนพี่ก้อง forty-five
หันไปหน่อยดิ
What?
เนี่ยหันไป
에 이
เหยียบดิเอ้ยหันไปหาแฟนพี่ก้องทีนี้
에 이, 말도 안 돼.
แฟนพี่ก้องโบกมือหน่อยค่ะ
ขอมือหน่อยค่ะ
โบกมือหน่อยค่ะ
Three, forty-three? What? Three, three, three. Three, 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 three?
สามร้อยสามสิบสาม
Three, three?
ใช่สามร้อยสามสิบสาม
คิดดูดิ
어
ปี
ตกใจ ตกใจ baby face. 와.
แล้วตอน
찰 장난꾸러기.
ช่างน้ำคุณโลกิ
장 난꾸 러기.
แมนแมน
Come on come on
ชังนำกุลกิ
วันนี้ผมไม่กลัวนะครับ
โดยที่การชังนำกุลกินั้นเรามีผงซักฟอกของเราที่สามารถที่จะไปจับจองได้เลยนะครับ
โอ้
Yeah
คือราคาที่เป็นมิตรภาพมาก ด้วยที่เราไม่ได้มีแค่นี้เราจะมีครีมอาบน้ำไม่มี
ไม่มี
รสสตรอเบอรี่ 안녕하세요
สระผมได้ไหม
안녕 하세요.
อ่ะ
อะคะ
สระผมได้สระ
นะ
สระผมได้ไหมคะ
ผมได้
สระผมกามินได้เอาอยากโดนน้ำมาป่ะล่ะแต่ว่าเปิ้ลโดนนะเออ
ไม่ระคายเคืองต่อผิวให้เห็นเลยว่าถ้าไม่ดีจริงแน็กไม่เคยที่จะเอาของพวกนี้มาใช้ เพราะว่าแน็กอ่ะเขาเป็นคนที่
เอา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 ขากล้องออก
ถ้าของไม่ดีให้เขารีวิวเขาไม่รีวิวเนี่ยคือ
เออ
ผมนุ่มไหมคะ
ผมนุ่มสลวยแล้วก็
หอมไหมคะหอมไหม
หอมหอมหอมเออ
แล้ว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 มันสระได้ถึงเพื่อนเพื่อนไหมคะสระผมได้สองหัวไหมคะ
คือ สระได้สองหัวเลย
หอมหอมหอม
หอมหอม
เนี่ยเนี่ย
หอม
หอม
สระผมนี่ก็ได้เนี่ย
เออ ป้านเล่นนี้ผมร้องเพลงพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
นี่นี่ลองสูตรนี้
เออหอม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 
와.
แล้วเนี่ยสูตรเนี้ยคือถ้าเกิดว่าใครที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาก็
เออ
นำเนี่ยน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ผสมกับ
เออ
กาแฟช่วงเช้า
น้ำแกงคุยก็ได้
ได้ผสมเสร็จปั๊บก็นั่งดูไปเรื่อย
แล้วผมจะนิ่มไหมคะ
เออ
ๆผม
ถ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะค่ะ
ผมไม่นิ่มตอนนี้ผมคัน ไม่มีปัญหาครับเห็นไหมครับไม่มีปัญหากับหนังศีรษะผมเลย
เออแต่พี่แต่กับกูมีแน่ๆมึงเห็นไหมเนี่ยกล้อง
와.
ขอถอดขากล้องออกก่อนนะคะ
กูเพิ่งแพ้เนี่ยแบบอย่างหนักอ่ะเออ
ล้างก่อน
โอ้ปั้น
ล้างก่อน
โดยที่
เลยเหรอพี่ก้อง
ตอนที่ แล้วตอนที่พี่สระผมอ่ะเคยมีสองคนเคยแบบว่า
ถือถือผลิตภัณฑ์ด้วย
มีทานข้าวกันแล้วก็มีอะไรที่มันอร่อยที่สุดอ่ะ ฮะ
อ่ะ
โดยที่ตอนที่ผมสระผมนั้น
찰리
น้อง
찰리 you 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 you
สงสารกูซะน้องกูเฒ่าแล้ว
อ่ะถือช่างกูโลเก้
เพื่อนๆอย่าลืมซื้อกันนะคะ เพื่อนๆกดตะกร้าดูกดใส่ตะกร้าแล้วก็กดจ่ายตังค์ด้วยนะเธอ
คารากุโลกี้คารากุโลกี้ โอ้ โอ้ชาลีคารากุโลกี้โอ้ฮอลแลนด์ว้าว
เขาทำ เขาทำกันขนาดนี้
very good ชาลีคารากุโลฮอลแลนด์ big good
เฮ้ย
big thousand yes ชาลี
เฮ้ย บินก็บินไปด้วยกันเว้ย ไอ้เจ้าไปวะเนี่ยเอ้ยกูกำลังอยากสระหัวอยู่พอดีเลยอ้าวโน่อ่ะโอเคเยี่ยม
yes ซึ่งตอนที่
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ